ไม่หวานตรงไหนเอาปากกามาวงสำหรับคู่ของหนุ่มโตโน่ภาคินกับนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา ที่ล่าสุดเป็นวันเกิดของฝ่ายชาย สาวณิชาเลยโพสต์เซตภาพคู่ที่แฟนๆไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมข้อความอวยพรว่า Happy birthday 35 แล้ว Just be yourself no need nothing else เท่านั้นยังไม่พอเมื่อหนุ่มโตโน่ไลฟ์สด ฝ่ายหญิงเลยขอร่วมจอยด้วย แต่ที่เรียกเสียงหัวเราะพร้อมความฟินได้ก็คือ การที่ทั้งสองคนแวบไปแวบมาในไลฟ์สดของกันและกัน ก็คืออยู่ที่เดียวกันแหละ แต่ว่าเขินไม่กล้าไลฟ์คู่ งานนี้เลยเกิดเป็นฟีเจอร์ใหม่ ทะลุมิติไปซะเลย
เอ่อ Happy birthday พี่โน่นะคะ
ทำเค้กให้ผมยากไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยครับเค้กนี่ใช้เวลากี่วัน
ใช้เวลา ฮะ ฮะ
สัญญาณครับสัญญาณ
คือมันเป็นเพราะว่าเราอ่ะเข้าชนกัน
เออใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้ผมว่าสัญญาณมันชนกันมากเลยต้องขอบคุณณิชามากนะ ที่สละเวลามา
เออ Happy birthday นะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมสวยจัง บ้านใครทำไมสวยจัง
อ้าว ไม่ชมน้อง
ไม่ได้หมายถึงคนครับหมายถึงบ้าน แหมยิ้มเหมือนกับยิ้มเหมือนผมชมอ่ะคุณเข้าใจอะไรผิดเปล่าครับฮะ คุณชายกระต๋อง เฮ้ยเหมือนกับมีคุณอยู่ในบ้านผมเลยอะ
เฮ้ย
ภาพเนี้ย
ค้นๆนะเนี่ย
เฮ้ยุ
หลังอ่ะ
มันไฮเทคมากเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอจีมันมีแบบทะลุมิติมาถึงกันแล้วเหรอวะ
โอ้ my god
เฮ้ย นี่สุดว่ะ
โอ้ my god
ยอดนะครับอันนี้จริงๆนี่เป็นภาพสามมิตินะครับ
แปลกๆเฮ้ย
ที่เรา
เลิกเฮ้ย
เฮ้ย
เราแบบเฮ้ย
เฮ้ย ให้ตายเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้ไง
นี่ผมจับ พลิกจับอ๋อจับกันไม่ได้นะครับ
จับนะ
จับกันไม่ได้โอ้ อ๋อมันเป็นภาพสามมิติ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันมีระดับนี้แล้วนะครับ
เออ
คือโลก มันทันสมัยมากขยับไปไกลหน่อยชนกันสัญญาณอ่ะ
ไม่ชอบปิดเสียงแล้ว
โอเคครับ โหวุ่นวายมากนะครับ
ไล่เขาออกจากบ้านไปนะเขาออกจากบ้านไป
โอ้
9,000 คน โอ้ตอนผู้นั่งพูดอยู่หน้าจอตอนแรกสาม
คิดถึงทุกคนมากนะครับ
แล้วเราดูคอมเมนต์
เออ
เดี๋ยว
ไม่ได้สิ
เดี๋ยวอะไรนะโตโน่
ก็นี่ไงคอมเมนต์ล่าสุดเนี่ยคอมเมนต์ล่าสุดถ้าเกิดดูเอา
ก็ มีอะไร ที่อยากจะทักทายเป็นแฟนอวยพรมันเกิดได้ไหม
อวยไปแล้วเมื่อกี้นี้
อืมไม่อวย ไม่อวย
ตอนนี้คุณณิชามีแบบผลงานอะไรอยู่บ้างไหมครับวันนี้ไปทำอะไรมา
เออวันนี้ ไม่ได้ไปทำอะไรมาค่ะ แค่แบบงานเล็กๆน้อยๆเฉย
โอเคครับนี่ผมอยู่หน้าบ้านผมนะเนี่ย ไฟส่องสว่างสวยงาม
ๆอ๋อนี่อยู่ ในบ้านอุ๊ยมีนี่ณิชาดูบอลสเปอร์
เกิด อ๋อคุณกำลังพูดถึงทีม
2-0
อะไรนะ อะไรนะ2-0นะครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
2-0 เอา